กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ทางร้านบูมจักรเพชรนะครับวันนี้บูมจักรเพชรมายืนอยู่ที่สถานที่ที่หนึ่งนะฮะใกล้กับบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิตรงนี้เนี่ยเรียกว่าซอยกิ่งแก้ว 19 ครับค้นคว้าสัจธรรมปุรุโสตมะซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดหรือตั้งต้นประวัติของเหรียญจักรเพชรถูกย้ายมาประดิษฐานไว้ณที่นี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันและไปพูดคุยกับผู้ที่สืบทอดวิชานะครับเกี่ยวกับการสักยันต์ของสายจักรเพชรวัดดอนวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันฮะไป กราบสวัสดีอาจารย์อดิศักดิ์นะครับวันนี้ผมมาพูดคุยกับอาจารย์ติ๋งซึ่งเป็นมีศักดิ์เป็นอะไรกับท่านอาจารย์เนนครับ
ก็เป็นน้องชายท่าน
ครับผม
เป็นน้องชายลูกท่านมหาฤาษี
ครับอาจารย์พอจะเล่าเหตุการณ์ในตอนที่ท่านอาจารย์เนนเนี่ย ได้เข้ามาเกี่ยวกับทางศาสตร์ของพระพรหมเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ท่านบวชจนท่านสละร่างนี้ไป
ครับ ครับ
ก็ท่านก็บวชเป็นเณรท่านบวชก็ที่รู้กันก็บวชหน้าไฟไปให้กับยายเสร็จแล้วมีพระองค์หนึ่งเจออาจารย์ก็เลยบอกว่าเณรองค์เนี้ยเหมาะสำหรับเป็นอาจารย์
ครับ อืม
ไปกับอาตมาไหมท่านก็บอกว่าท่านไปไงเสร็จแล้วบอกให้ไปลาโยมพ่อโยมแม่
อ๋อคือณตอนนั้นก็แบบในความคิดของท่านอาจารย์ก็คือไปเลย
ใช่เปรียบเทียบดูเด็กท่านตอนนั้นประมาณ 8-9 ขวบอ่ะประมาณเนี้ย
7 ขวบอ๋อ7
8-9 ขวบอ่ะ
ครับหลังจากที่ท่านไปจากที่วัดดอนท่านได้เล่าไหมครับว่าท่านไปที่ไหนต่อ
พบพระองค์ท่านที่เขาพระวิหาร
ครับ
ก่อนที่ท่านไปเนี่ยท่านก็ได้ศึกษาร่ำเรียนอะไรต่างๆของท่านโดยที่ไม่มีใครรู้หรอกที่รู้คือท่านบอกว่าท่านไปพบเกจิพระองค์หนึ่งไปเจอเกจิองค์หนึ่งที่แนะนำท่านว่าให้เณรเนี่ยมีวิชาอยู่3อย่างให้เลือกเอาคุ้มครอง
ครับ ครับ
ปราบปรามทำลายก็แบบพวกคุณไสย
อืมเป็นศาสตร์คุณไสย
ทำคนทำชายเสกหนังเข้าท้องทำอะไรที่มันอวิชชาและอีกอย่างก็ท่านก็เลยเอาปราบท่านก็บอกว่าให้เดินขึ้นไปบนภูเขาลูกเนี้ยก็คือเขาพระวิหารแล้วนายคิดดูสมัยก่อนเป็นป่าดงดิบแล้วเป็นเหมือนกับดินแดนมันอันตรายอ่ะต้องห้ามอ่ะมันแล้วฝั่งนู้นก็ฝั่งเป็นเขมรตอนนั้น
อืม เออ ฝั่งเขมรในตอนนั้นเนี่ยก็มีเป็นพื้นที่ที่ไม่ปลอดภัยแล้วกัน
ไม่มีใครไปแล้วกลับมาได้
โดยปกติแล้วมีคนบอกแบบนี้
ท่านก็มุ่งหน้าเดินขึ้นไปเลยพอถึงเขาอ่ะมันมีแสงอ่ะ มีแสงส่องลงมาแล้วก็บอกเณรมาทางนี้ท่านก็บอกผมก็เดินตามแสงอ่ะแต่เพราะมันมืดน่ะ
อืม ครับ
ในป่าในเขามืดไม่มีไฟอ่ะแต่มีแสงมานิดนึงท่านก็เดินตามแสงแล้วท่านก็ตกลงไป ตกในหุบเขา
ว่ากันว่าณตอนนั้นเป็นหุบเขาเป็นหลุบเขาอะไรอย่างเงี้ยลงไป
ใช่ นี่ท่านเป็นผู้ที่เล่าให้ฟังนะ
ครับ
ผมก็เพราะท่านเป็นผู้เวลาเชิญท่านท่านก็เล่าให้ฟังคนนี้มาถามท่านเสร็จแล้วก็กลับไปผมก็ได้ข้อมูลหนึ่งข้อคนนี้มาถามท่านอีกแล้วก็กลับไปผมได้ข้อมูลสองข้อ
ท่านก็เล่าให้ฟัง อยู่อย่างเงี้ย5 สิงอาจารย์ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ผม63
63 ปีอยู่กับเรื่องราวตรงนี้มาทั้งชีวิตอะว่าง่ายเลย
ลืมตา
ลืมตามาก็เจอแล้ว
ได้เห็นท่านภาพของอาจารย์ได้เห็นภาพท่านอาจารย์
ครับ
พอผมโตมาหน่อยก็ได้เห็นภาพของท่านพ่อณวันนี้ผมก็มาอยู่จุดนี้
ครับ หลังจากที่ตกไปในหุบเขาแล้ว
ก็มาโผล่อีกทีหนึ่งมาเจอฤาษี
ว่ากันว่าเจอฤาษี
ใช่อยู่บนโขดหินเท้าเนี่ย ไม่เคยเหยียบธรณีเลย
ไม่เคยต้องธรณี
ไม่เคยต้องธรณีท่านเป็นคนบอกว่าฤาษีองค์นี้อยู่ได้ด้วยแร่ธาตุในถ้ำไม่ฉันไม่อะไรทั้งสิ้น
อืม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 
และไม่เคยเหยียบแผ่นดินเป็นผู้ที่ชี้นำให้ท่านอาจารย์ถอดรูปพระองค์ท่าน
ก็คือรูปองค์สมเด็จพระบรมครูท่านท้าวมหาพรหมธาดาที่ด้านหลังของเราแบบนี้
ก็คือองค์ธรรมใช่ ใช่ติดอยู่ที่ผนังให้ดึงจิตมาให้มาเข้าให้ได้เพราะว่าฤาษีองค์เนี้ยอยากจะติดต่อกับคุยกับท่านพระองค์ท่านเนี่ยคุยไม่ได้ไง
ให้ดึงจิต อัญเชิญจิต ไม่สามารถที่จะคุยหรือต่อวิชาหรืออะไรต่างๆที่ท่านต้องการได้
ใช่ ที่จะถึงองค์ท่านได้
อ่า
ก็เลยให้ท่านอาจารย์เนี่ยเป็นผู้ที่เชิญเพื่อต้องการให้มาคุยกับท่านได้ไงเพราะท่านอยากพบฤาษีองค์นี้อยากจะพบพระองค์ท่านมากท่านอาจารย์เป็นผู้ที่ท่านเลือก
เป็นผู้สื่อ ครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่านอาจารย์จริงๆ
ใช่ถึงได้มาเจอท่านแล้วก็มาเชิญพระองค์ท่านทุกวันนี้เราก็เชิญท่านอยู่แม้แม่ชีเชิญก็ต้องเชิญท่านอาจารย์มาเข้าในร่างแม่ชีสอนเชิญสอนเพราะถึงบอกไม่มีใครเชิญพระองค์ท่านได้นอกจากท่านอาจารย์
ซึ่งหลังจากตรงนั้นมาที่ได้เชิญแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับฤาษีแล้วท่านได้กลับมา
ท่านก็กลับมาสร้างเทวรูปองค์ธรรมนี่คือธรรมะไม่มีตัวตนเมตตากรุณาสัจจะสันโดษไม่มีมนุษย์ไหนสีหน้าแปดมือไม่เคยมีใครเคยพบเคยเห็น นี่เป็นรูปองค์ธรรมที่ผู้สำเร็จท่านได้อธิษฐานขึ้นมาพร้อมกับโลกของเราพอมีองค์ธรรมปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จคือความสำเร็จอะโลกก็เกิดจุติอะไรต่างๆนานา
อืม ก็คือ อืม อันนี้คือในศาสตร์ของความเชื่อของฮินดูโบราณเลย
ก็ทำนองนั้น
เพราะว่าตรงบริเวณของเขาพระวิหารเอ่ยหรือนครวัดเอ่ยมีศิลปะหรือการบ่งบอกที่มาตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันเลย
ใช่ ชัยวรมันใช่
ก็คือปราสาทบายนที่เราเห็นกันที่เราไปเที่ยวกัน
คือ
ผมเชื่อว่ารูปลักษณ์เนี่ยอาจจะบูชาหรือเทิดทูนครูบาอาจารย์ขององค์เราอยู่ก็ได้
ไม่เพราะว่าท่านเนี่ยเขาบูชามาก่อนแล้วสมัยปราสาทถึงเวลานายจะสำเร็จใช่ไหม
ครับ
ท่านแทรกซึมใช้นายเผยแพร่ธรรมะของท่านต่อไป เห็นไหมอย่างท่านอาจารย์ยุคของท่านอาจารย์ท่านแทรกซึมใช้อาจารย์เผยแพร่ธรรมะของท่านพออาจารย์ท่านจบท่านพ่อมหาฤาษี
ครับ
ท่านก็แทรกซึมใช้ท่านพ่อเผยแพร่ธรรมะต่อไปณวันนี้ธรรมะก็ยังอยู่
อยู่
ผมก็มาช่วยดูแลรักษาพระองค์ท่านไว้ให้พวกเราได้กราบไหว้ ร่างกายพ่อแม่ให้มาแต่จิตเรามาจากธรรมะอยู่ในกายของเราทุกคน
แสดงว่าวันนี้อาจารย์จะสื่อสารว่าแก่นแท้ของการบูชาครูบาอาจารย์หรือเทวรูปพระพรหมด้านหลังนี้แก่นแท้อยู่ที่ธรรมะ
ใช่
เมตตากรุณาสัจจะและสันโดษ
ใช่อันนี้เป็นของโลก
ครับ
นี่คือความจริงไงสัจธรรม
อาจารย์ขยายความ4ข้อนี้หน่อย
อ้าวเมตตากรุณาหาไม่มีข้าวกิน
ครับ
เราตักให้เขากินเมตตานี่โอ้โหแม่เคยได้ยินไหมเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
เคยได้ยินไหม
นี่แหละมีเมตตานี่นายไม่อยากจะไปฆ่าสัตว์นายไม่อยากจะไปแกล้งใครโอ้ยสงสารนายไม่อยากจะไปคดไปโกงใครโอ้มันสงสารไปหมดไงมันได้แบบเมตตากรุณาคู่กันไงให้สงสารขอทานไม่มีขออ่ะ
ครับ
คือถ้าคนมีเมตตาแล้วมันจะได้ไง
ครับ
สันโดษพอใจสิ่งที่เรามีพอใจสิ่งที่เราเป็น
อ่า
แต่ถ้าถึงเวลามันก็คนมีโชคมีลาภมันก็ได้เองสัจจะพูดจริงทำจริงงานทุกอย่างสำเร็จเราพูดว่าพรุ่งนี้เราจะทำเราทำทุกอย่างสำเร็จ
สิ่งที่อาจารย์พูดถึงใน4ข้อนี้ผมมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยเป็น10ปีกล้าพูดได้เลยว่าตอนแรกไม่เข้าใจคนทั่วไปอาจจะมองเห็นถึงว่าเฮ้ยวิชาที่นี่ต้องวิชาหรือเปล่าแต่สุดท้ายแก่นแท้ที่เป็นเบื้องที่มองไม่เห็นนะอาจารย์บอกทุกคนนะ
ไม่ดีใจ
ผมกล้าพูดได้เลย
ใช่ มันเป็นเมตตาเป็นจิตไงพระจิตสำนักเราผมกล้าพูดได้เราค้นพบองค์ธรรมดูท่านอาจารย์เห็นไหมท่านเป็นทุกคนก็รู้ท่านเป็นพระธาตุ
ครับ ขึ้นอินเสิร์ตภาพให้ดู
ท่านมหาฤาษี
ครับ
ท่านไม่เน่าไม่เปื่อยผมถามว่าที่ไหนมีอย่างนี้นี่คือครูบาอาจารย์ของเราให้เห็นสองตาในยุคของเรา
อืม ในยุคของเราถูก
ท่านพิสูจน์ให้เห็นสัจธรรม
สรุปง่ายๆสั้นๆว่าอาจารย์จะบอกว่าเรื่องราวพวกนี้ในยุคของเราก็จะเป็นแบบหนึ่ง
ใช
ใน่อดีตที่ผ่านมาธรรมะก็จะอยู่ในอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าธรรมะก็ยังอยู่ในใจคนอยู่เหมือนเดิมและหลักธรรมข้อ4ข้อนี้ด้วย
ใช่ ใช่อันนี้เป็นหัวใจแล้วผมถามว่าธรรมะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ตัวเรา
ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหมด
ใช่อยู่ที่ตัวเราหมดสวรรค์นรกอยู่ที่ตัวเราอดีตปัจจุบันอนาคตตัวเราเองเท่านั้น
หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับแก่นแท้ของสายวิชาพระพรหมมาแล้วเนี่ยผมถามท่านอาจารย์นิดนึงว่าตอนที่ท่านสามเณรวิรัตรูปซ่าเดินทางกลับมาที่วัดดอนเนี่ยเผยแพร่บารมีของท่านยังไงฮะ
สร้างเหรียญจักรเพชร
อันนั้นคือรูปวัตถุที่เป็นเหมือนเป็นตัวแทน
เป็น ครูบาอาจารย์สมัยก่อนครูบาอาจารย์เขาสร้างไว้ให้ลูกศิษย์ได้
คุ้มครองตัว
บูชาคุ้มครองเป็นที่ระลึกเพราะอาจารย์ก็โดยมากจะกลับแล้วก็สร้างตรงนี้ไว้ให้ทุก
ครับ ก็คือมีการทูลถามจะทำงานใดสักงานหนึ่งก็คือมีการกำกับแบบอย่างถี่ถ้วนละเอียดเลย
ใช่ทำสิ่งที่สูงที่สุดต้องกลับอาจารย์ท่านสร้างธรรมะสูงไหมล่ะมีอะไรสูงกว่าธรรมะสร้างเหรียญจักรเพชรท่านก็กลับท่านมหาฤาษีท่านพ่อสร้างอัศวถะท่านก็กลับ
ก็คือ สูง ครับหลังจากที่ท่านอาจารย์เนนมาอยู่ที่วัดดอนลูกศิษย์เยอะไหมฮะอาจารย์
โอ้เยอะมากตอนท่านเสียสิเล่าตอนท่านเสียเพราะว่าตอนนั้นตอนอยู่วัดดอนผมก็ช่วงนั้นมันก็ยัง12 13แต่มาจำได้ตอนที่เอาท่านไงตอนบรรจุโลงท่านนะเอา เข้าไปเก็บอะตอนผลักก็โอ้ลูกศิษย์เต็มเลยของขึ้นกันพอผลักโลงท่านเข้าไปท่าน ประทับแม่ชีเลยปึ้ง
อืม
ถึงได้รู้แล้วก็ถามว่าก็เป็นผมจะมาช่วยลูกศิษย์อีก ก็เลยรู้ว่าโอ้ท่านอาจารย์
อืม พูดไม่ได้
มาเข้าร่างแม่ร่างแม่ชีพูดไม่ชัดแบบผมแล้วพอช่วงระยะเวลาหนึ่งท่านก็พูดชัดท่านก็บอกว่าผมรับใช้กรรมหมดแล้วทีนี้ท่านพูดชัดแจ๋วเลยโอ้โหลาม
อืม นี่คือเรื่องเล่าและมีรูปถ่ายยืนยันด้วยว่า
ใช่
ณตอนนั้นเนี่ยลูกศิษย์เยอะจริงๆหลังจากที่ท่านอาจารย์เนนท่านเสียไปแล้วมรณภาพไปแล้วหลังจากที่เข้าร่างแล้วบอกกล่าวกับลูกศิษย์แล้วเรียบร้อยจากตรงนั้นเนี่ยยังอยู่ที่วัดดอนอยู่ไหมอาจารย์
พอท่านเสียก็ย้ายไงย้ายมาซอยสมาหาร มาอยู่ซอยสมาหารกัน
ครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่ช่วงต่อจากท่านอาจารย์เนนท่านมรณภาพแล้ว
มรณะแล้วท่านพ่อท่านก็
ท่านพ่อก็ได้มา
มาดูแลต่อ
หลังจากนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ปีฮะอยู่ตรงนั้น
ก็อยู่ก็สักระยะหนึ่งอะ
ในยุคนั้นมีสร้างวัตถุมงคลอะไรบ้างฮะ
รูปถ่ายเพราะว่าเราพยายามให้ทุกคนได้บูชาท่านมากกว่าที่เราจะมาเขาก็มาอยู่ที่นี่
ที่นี่ก็คือกิ่งแก้วซอย19นะฮะแล้วท่านพ่อเนี่ยเดิมทีท่านเป็นเชื้อสายเยอรมันนะอาจารย์
ใช่ท่านเป็นลูกครึ่ง
ครับ
ท่านก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้หรอกสมัยนั้นนะแต่ท่านเป็นนักศึกษานักค้นคว้าสายเลือดท่านเยอรมันท่านศึกษาค้นคว้าท่านจึงโอ้
ครับ
ท่านจึงได้มาสอนให้ทุกคนลูกศิษย์ลูกหาให้ถ่ายทอดธรรมะให้ทุกคนได้รู้ศาสตร์และศิลป์เนี่ยฮะนุมานนี่ท่านค้นคว้าเทพใหญ่ๆทั้งนั้นของที่เราที่ลูกศิษย์ลงกันทุกคนเอาตัวละครแล้วกันตัวละครที่ดีอะไรที่เย็นๆท่านจะเอามาลงให้ไปช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกคน ผมก็ได้รับช่วงมาแบบนี้ท่านก็ได้ทิ้งตรงนี้ไว้ให้ผมดูแล ตรงนี้มาก็โอ้โห20 ปี
ตอนนี้
ไม่ใช่ <laughs> เพิ่งมา
ครบ 20 ปีเต็มๆแล้วนะ
บริบูรณ์
แต่ว่าพูดตรงๆเลยนะวันนี้เราก็เหมือนเป็นการโอเพนมากขึ้นให้คนได้ร้จัก
โอ้ขอบูใจขอบใจ
ที่เนี่ยมีของจริงนะมีของดีและหลังจากที่ท่านอาจารย์พ่อเนี่ยศึกษาวิชาจากตัวเองด้วยจากการปฏิบัติตัวด้วยจากอะไรหลายๆอย่างจากที่การสอบถามกับของท่านอาจารย์ที่เวลามีเชิญด้วย อาจารย์พ่อในสายตาของท่านอาจารย์ติ่ง
โอ้ท่านเห็นภาพของความใจดีท่านมีเมตตาสูงส่งมากเรื่องเมตตาเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครเหมือนท่านเพราะสิ่งที่ท่านทิ้งไว้คือความดีท่านไม่ได้ทิ้งขวานทองคำแก้วแหวนเงินทองท่านทิ้งความดีคำสั่งสอนที่ท่านได้อบรมสั่งสอนท่านอาจารย์ท่านก็ทิ้งคำสั่งสอนปฏิบัติดีมีธรรมะท่านพ่อท่านก็
อืม
ไปท่านก็สอนลูกศิษย์ปฏิบัติดีมีธรรมะณวันนี้เราก็ยังสอนธรรมะอยู่
อาจารย์ครับผมมีคำถามคำถามหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังสงสัย ครูของในตอนที่ท่านอาจารย์เนนลงให้กับลูกศิษย์กับครูของในตอนที่อาจารย์พ่อหรือท่านมหาฤาษีลงให้ลูกศิษย์เนี่ยมีความคล้ายคลึงหรือแตกต่างกันไหม
ก็ครูเดียวกันไง
ครูเดียวกัน
ท่านอาจารย์ครูของท่านคือสมเด็จพระบรมครูท่านท้าวมหาพรหมธาดานี่คือครูของท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ท่านจึงมาสร้างองค์
อ่าฮะ
นี่คือองค์จะเรียกองค์ธรรม
ครับ
แต่ชื่อทางธรรมท่านนั่นไงจอมมหาเอกะปรมัตถปรมัตถะมหาอัฏฐทิฏฐะอันนี้คือทางธรรม
ปรมะ ครับ
แปลออกมาคือผู้ใดปฏิบัติธรรมธรรมะทันใจนะนี่คือทางธรรม
ครับ
ทางโลกสมเด็จพระบรมครูท่านท้าวมหาพรหมธาดานี่คือทางโลกเท้าข้างหนึ่ง ขึ้นลงข้างคือโลกธรรมต้องไปด้วยกัน
เอาคู่กัน
นี่คือความหมายท่านบอกว่าใครแปลรูปพระได้นี่แหละเท้ากับโลกนี้ต้องไปด้วยกันโลกธรรมทิ้งอย่างหนึ่งไม่ได้
ครับ หลังจากที่มาอยู่ตรงนี้แล้ว ก่อนที่ท่านอาจารย์พ่อจะสิ้นไปเนี่ยท่านได้สร้างเหรียญเอาไว้
ท่านได้สร้างเหรียญอัศวัฏะเหรียญอัศวัฏะคือต้นไม้คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งมีรากอยู่เบื้องบนปกติรากต้นไม้อยู่ข้างล่างใช่ไหมมีเป็นปริศนาไงปริศนาธรรมคล้ายๆอย่างเงี้ยปริศนาธรรมคือมีรากอยู่เบื้องบนมีกิ่งอยู่เบื้องต่ำมีใบเป็นพระเวทผู้ใดรู้จักต้นไม้นี้ผู้นั้นรู้จักธรรม
ชื่อเรียกว่าเหรียญ ลักษณะหน้าตาเป็นทรงไงอาจารย์ อ๋อ มีความหมาย
มีความหมาย
รูปทรงก็เป็นรูปน้ำเต้า
ใช่
และอาจารย์ครับองค์ด้านหลังคือองค์อะไรอาจารย์แถลงไขหน่อย
แต่ องค์นารทะนี่เป็นครูของทุกคนเป็นชื่อของพระองค์ท่านที่นายจะสำเร็จใช่ไหมนายก็ใช้นารทะโอ้นารทะนี่คือพระองค์ท่านคือครูของสำนักผมง่ายๆ
อ่า
ท่านอาจารย์ทำไมท่านใช้นารทะราชโยคะก็เอาพระนามของท่านไปองค์นารทะนี่คือเขาเรียกพรหมฤาษี
ท่านอาจารย์เนร ครับ
ท่านเกิดมาระหว่างต้นไม้กับงูใหญ่ไม่มีพ่อมีแม่ท่านเกิดมาแล้วก็อธิษฐาน ธรรมะขึ้นมา นี่อธิษฐานธรรมะเมตตากรุณาของโลกเรานะพอท่านอธิษฐานธรรมะขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จเกิดสิ่งมีชีวิตไงส่วนท่านพ่อก็ใช้นารทะเหมือนกันนารทะโสตมะ
องค์ธรรม
โสตมะคือมันก็เป็นของพระองค์ท่านนั่นแหละคำว่าโสตมะคือบุรุษผู้ประเสริฐก็คือพระองค์ท่านท่านอาจารย์นารทะท่านพ่อนารทะครูของเราคือพรหมฤาษีนารทะผู้อธิษฐานธรรมะขึ้นมา
อืม เพราะฉะนั้น ก็จะอยู่ใน หลังเหรียญอัศวัตถะ
ใช่ เราคือครูบาอาจารย์
เป็นการเทิดทูน
ได้เทิดทูนท่านได้ค้นพบแล้วเราถึงได้ท่านได้ค้นพบแล้วเสือกับงูนี่ก็คือปราบปรามคุ้มครอง
ครับ อืม
เจ้าที่เจ้าทางเขาจะเป็นงู
อืม
เวลาเราไปขโมยของในทุ่งในถ้ำเจออะไรเจองู
อืม
เสือนี่ก็เอาไว้ปราบปราม
ครับ
ผีคุณสงคุณไสยเสือนี่ปราบปรามได้
แล้วการสักเนี่ยก็คืออย่างอันเนี้ยเป็นอะไรครับอาจารย์
อันนี้คือนี่ไงพระอาทิตินามะ คือเป็นแม่ของโลก
โอเค
แม่ของโลกแม่ธรณีแม่คงคา
แม่คงคา ครับ
แม่พระพายแม่พระเพลิงแม่โพธิ์ศพอันนี้หนุมาน
ครับ
เก่งที่สุดฆ่าก็ไม่ตายเป็นทหารเอกของพระราม
ครับ
จงรักภักดีศรัทธาต่อศรีรามองค์เดียวเท่านั้นแหวะหัวใจข้าดูมีแต่รักกับรามนี่การบูชาพระเจ้าต้องบูชาแบบหนุมานเกิดจากพระองค์ท่านอย่างที่เราเนี่ยเพราะหนึ่งเรารู้จักพระองค์ท่านครูบาอาจารย์ถ่ายทอดมารู้จักพระนามท่านรู้แล้วเกิดจากอักษรไม่ได้เกิดจากเชื้อจากสื่อเอามาทำเอามาปั้นเอามาทำให้มันศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่มันเกิดจากอักษรที่ไม่เสื่อมทุกสิ่งทุกอย่างเสื่อมแต่อักษรไม่มีเสื่อมเพราะเรารู้จักพระนามอย่างผมรู้จักบูมถ้าไม่เรียกบูมบูมก็ไม่หันเพราะว่าไม่รู้จักชื่อผมบูมบูมก็เอ้ยใครเรียกผมนี่เหมือนกัน
โอ้โห ถูกต้อง ครับ อืมอืม
เรารู้จักพระนามท่าน
เรารู้จักหัวใจ
ใช่
นี่คือสิ่งที่วันนี้ผมมาแถลงไขให้ทุกท่านได้เป็นวิทยาทานเป็นความรู้
อย่างนี้
เพราะว่าในหนึ่งสถานที่ที่เงียบเหงาว่างเปล่าในช่วงโควิด -19 นี้ ผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะฮะใครมีโอกาสมีเวลาว่างๆเนี่ยมาที่สำนักปุรุโสตมะนี้ได้ สถานที่แห่งนี้อาจารย์พร้อมที่จะ
ยินดีทุกคนนะให้ทุกคนไปมาพบแสงธรรมมาพบความดีกันผมก็ชี้แนะให้ทุกคนได้ไม่มีอะไรมีแต่ความดีให้
ต้อนรับลูกศิษย์ นี่คือสิ่งที่
แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยมาลงของกับผมก็ของของใครขององค์ธรรมไปที่ไหนบอกชื่อพระองค์ท่านเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารู้จักท่านหมด
ครับ อืม ครับ
ต้องมาช่วยพวกเราทุกคนเพราะท่านคือธรรมะ
โอเควันนี้นะครับก็ถือว่าคลิปนี้หวังว่าจะเป็นความรู้และเป็นสาระดีๆเป็นสิ่งที่นำพาให้ทุกท่านได้มาพบกับแสงของครูบาอาจารย์หรือแสงแห่งธรรมะ
แสงธรรมะ
ใครที่อยากจะเดินทางนะครับก็สามารถมาที่กิ่งแก้วซอย19ได้ทุกวันใช่ไหมอาจารย์
ทุกวันมาได้เลยมาได้
ครับผมโดยที่วันที่จะมีการลงของหรือว่ามีการประสิทธิ์ประสาทวิชาโดยปกติแล้วจะเป็นวันอะไรอาจารย์
ก็พฤหัสเสาร์อาทิตย์จะลงของนะครับ
แล้วเดี๋ยว EP หน้านะครับผมจะมาถามและเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลของสำนักเรา สำนักปุรุโสตมะที่ตั้งแต่โบราณกาลเลยมีการสร้างในลักษณะใดแบบไหนบ้างรุ่นไหนที่เรียกว่าอะไรและสิ่งที่ต้องการสื่อสารกับวัตถุมงคลชิ้นนั้นๆที่
มา
บุคคลในอดีตทั้งอาจารย์เนมทั้งอาจารย์พ่อทั้งครูบาอาจารย์ทุกรุ่นที่อยู่ที่นี่ได้ทำได้สร้างเอาไว้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวติดตามพร้อมกันใน EP หน้านะครับวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์นะฮะ
โชคดีนะโชคดีทุกคนเจริญเจริญนะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ครับ แล้วเดี๋ยวก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ ในท้ายคลิปนี้นะครับบูมจักรเพชรก็ขอฝากร้านนะครับร้านของผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะครับท้ายซอยทองหล่อซึ่งจะอยู่บริเวณตึกยูเนียนทาวเวอร์นะครับสามารถ search จาก Google Map คำว่ารับเช่าพระบูมจักรเพชรได้เลย ซึ่งใครที่อยากจะติดต่อผมหรือว่านำพระมาตรวจสอบในช่วงเวลาที่ทำการเนี่ยก็เปิดตั้งแต่วันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์เวลา 11 โมงถึง 2 ทุ่มซึ่งใครที่อยากจะเข้ามาหรือส่งรูปมาทางไลน์เนี่ยก็สามารถส่งมาทางไลน์เบื้องต้นได้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถแจ้งจังหวัดของตัวท่านเองแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อกลับของจังหวัดนั้นๆได้นะครับใครที่มีความเคลื่อนไหวใดๆหรือมีพระเครื่องใดๆที่อยากจะปล่อยหรือตรวจสอบให้ปล่อยเช่าหรืออะไรต่างๆ สามารถทำธุรกรรมกับทางร้านได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP หน้าๆสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต ทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทย ดูดวงจีน ปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาว ดูจากวันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้านเสริมสิริมงคลต่างๆ ประจำธาตุประจำปีนักษัตรประจำปีเกิด ซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ